สวัสดีครับผมโค้ชก๊อฟนะครับแล้ววันนี้ผมอยู่กับน้องปัญญานะครับและน้องลีโอครับผมในวิดีโอนี้ครับเราจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายสำหรับทุกคนนะครับเกี่ยวความคล่องตัวของเราครับที่ทุกคนสามารถทำตามที่บ้านได้ง่ายๆเลยนะครับเราจะมีทั้งหมดห้าท่านะครับท่าที่หนึ่งกระโดดสองขา ท่าที่สองเบอร์ปี้พื้นฐานครับ ท่าที่สามกระโดดขาเดียว ท่าที่สี่สควอตและแตะพื้นครับ และท่าที่ห้ากระโดดขาเดียวข้างขวาครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มท่าที่หนึ่งกันเลยนะครับผมจะทำให้ทุกคนดูก่อนนะครับว่าทำยังไงดูนะครับ ให้แยกขาออกนะครับแล้วก็กระโดดขึ้นแบบนี้ครับ ใช้ปลายเท้าของเรานะครับกระโดดอย่าพยายามลงเต็มเท้านะเดี๋ยวเราจะเจ็บหัวเข่าของเราได้นะครับ แบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันนะครับพร้อมหรือยังครับเด็กๆพร้อมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันแยกขาออกพร้อมหนึ่งสองไป ลองกระโดดไปข้างหน้าครับกระโดดข้างหลังข้างหน้าข้างหลังแบบนี้ฮะ ใช้ปลายเท้าของเราครับ กระโดดไปรอบๆตัวเราครับ โอเคครับ สำหรับท่าที่สองนะครับเบอร์ปี้พื้นฐานครับหลายๆคนอาจจะยังทำไม่เป็นนะครับค่อยๆลองทำตามกันดูนะครับเบอร์ปี้พื้นฐานให้ใช้สองมือนะครับลงไปแบบนี้ทำท่าเตรียมวิดพื้นนะแล้วก็ชักขาเข้ามาแบบนี้กระโดดขึ้นหนึ่งครั้งครับแล้วก็ลงไปใหม่ครับแบบนี้ ขึ้นลงนะครับ พร้อมหรือยังครับเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะพร้อมนะครับเด็กๆอ่ะหันไปด้านซ้ายครับ เอามือลง ขาลงไป กระโดดขึ้น ขาไปข้างหลังกระโดดขึ้น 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 โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับท่านี้ทุกคนอาจจะคิดว่ามันยากครับแต่ลองทำตามดูได้แน่นอนครับท่าต่อไปนะครับ กระโดดขาเดียวครับ ข้างซ้าย พร้อมหรือยังพร้อมกันไหม ท่านี้เราจะใช้ข้างซ้ายนะครับหรือว่าข้างขวาแล้วแต่ทุกคนจะลองทำกันดูนะฮะ เอาขาขึ้นมาข้างหนึ่งแบบนี้นะครับ แค่กระโดดใช้ปลายเท้าเหมือนเดิมครับคล้ายๆกระโดดสองสองขาพร้อมกันนะฮะ โอเคพร้อมนะครับ พร้อมนะเด็กๆสาม สอง หนึ่งไป กระโดดไปข้างหน้าครับ กระโดดไปข้างหลังกระโดดไปข้างหน้า กระโดดไปข้างหลังลองหมุนหมุนดู หมุนรอบตัวเราครับ ดีมากหมุนไปด้านขวา โอเค ต่อไปท่าที่สี่นะครับ สควอตแตะพื้น ง่ายมากเลยนะครับ ใช้ขาของเราแยกออกมาพอประมาณนะ ไม่ต้องกว้างมาก แขนไปข้างหน้าครับ คราวนี้ย่อลงไป มือแตะพื้นแบบนี้ขึ้นมา ย่อลงไปมือแตะพื้นขึ้นมา พยายาม control ให้หลังตรงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันนะครับ พร้อมหรือยัง พร้อมนะเด็กๆลีโอ มือไปข้างหน้า ไป แตะขึ้น แตะขึ้น ดีครับ แตะขึ้น ย่อลงไปอีกครับ นี่แตะขึ้น แตะขึ้น อีกหนึ่งครั้งครับ แตะขึ้น โอเค เก่งมากครับ ท่าสุดท้ายนะครับ กระโดดขาเดียวข้างขวาครับผม ทำเหมือนที่เรากระโดดขาเดียวข้างซ้ายเลยนะครับ พร้อมหรือยัง พร้อมนะ แบบนี้ ไปข้างหลัง หมุนรอบๆ หมุนรอบๆ ไปข้างหน้า ไปข้างหลังอีกครั้งหนึ่งครับ หมุนรอบๆของเราไปด้านซ้าย หมุนรอบๆไปด้านขวา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เก่งมากครับปัญญา เก่งมากครับลีโอ โอเคครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอเกี่ยวความคล่องตัวของเรานะครับ ประโยชน์ของความคล่องตัวเนี่ยดีมากเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังเล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายอยู่แล้ว เราสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬาของเราได้นะครับ ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น แล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เรายังมีวิดีโออื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ เกี่ยวกับออกกำลังกายหรือว่าท่าอื่นๆ ลองไปติดตามแล้วลองไปดูกันนะครับ ขอบคุณครับ